อ่า เอาน้ำมันตะเกียบไหมคะ
ครับ สีมันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ของแมวขาว
เอาโอเค ครับ ใช่หรือเปล่า
อืม
<laughs> เออวันนี้วันดี อ๋อถ่ายกล้องหน้าหรือกล้องหลังนะ
เอากล้อง หน้าซะนะ สวัสดีค่ะ FC วันนี้จะมาไหว้
สวัสดีครับ
พระมงคลมิ่งเมืองค่ะ
ครับผม
เป็น พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
เมื่อกี้มีผึ้งมา
พึ่งมา
ผึ้งมา ผึ้งต่อ
พึ่งต่อ
ผึ้งต่อนะแม่
นึกว่าหลบอย่าง
ไม่ ไม่ใช่ผึ้งมา
วันนี้จะไป ไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ
ใช่ครับแม่
แก่ตัวเอง
เพื่อความสบายใจ
ก็ไม่มีอะไรหนักใจหรอกเพราะว่า
ก็ขับรถผ่านมา
พอดีวันนี้ผอ.วิทยามาก็เลยได้โอกาสมา
ก็ดีครับ
พอดีค่ะ
ครับ
ไปไหว้พระมงคลมิ่งเมือง
มีโอกาส มาวัดกับแม่
ปกติก็มากันอยู่ทุกปีอยู่ บุญเดือนสาม บุญเดือนสามเป็นบุญประจำปี ก็มากันทุกปี ลูกๆเขาก็ ศรัทธาเลื่อมใส พระมงคลมิ่งเมืองไม่ได้ขาดก็มาประจำมันแหละ ตรงนี้จึงมีไฟ อ่ะเอาไปใต้ให้เนี่ย
แม่มาไว้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยหามุมให้
เอาไปใต้ เอาไปใต้เทียนให้เนี่ย
นี่นะแม่
ไฟสีอ่อนนะพ่อนี่
แบตเตอรี่อ่อนแล้วนะแม่
โอ้ยมันสีสว่างให้บ่เลย
มันประหยัดพลังงานอยู่
เอานั่น
ถ่ายได้ไหมแม่
เอาใต้มาแล้วมันสิ นะโมตัสสะ
เครื่องก็เยอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตส่งไป
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ชา
สิกขา
ปะ อังกดัง
สิกขา
ทะปะคะ วะ ดังทะปาโต เถระ โต สา พระ ปัง สาระ ศิลสา สมานิ วะจัง ให้
สังโฆนิจจัง
จัง
เยโก
โหตุเตชัย มังคลัง ข้าพเจ้า ขอกราบนมัสการ พระสัมมา สัมพุทธเจ้านามว่าพระมงคลมง มิ่ง ที่จังหวัดอำนาจเจริญ มี
มา
พระเถระ บารมี แก่ ขอลา พระพุทธบาท เรื่องเกียรติเก้า ขออำนาจพระคุณศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งปวง จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้ามีความสุข ความสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ความปรารถนาใดๆที่ สิ่งกุศล ขอให้สำเร็จความปรารถนาโดยไทยทุกประการ สาธุ
อยู่ในกล้องหรือเปล่า
มีบ่มี
จะมีว่ามี
มี ก็ได้จักนาที ลงได้เลยบ่
ต้องได้แล้วแม่เป็นละ
อ๋อ
6 นาที
แบตก็จะหมดแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ วันนี้ก็ได้ มาอธิษฐานจิต เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ จะพาชมบรรยากาศ แบตก็จะหมดนะคะอ่อนลงอ่อนลงแล้วนี่ ชมบัวเนาะ ชมบัวนะคะ FC อ่างบัว เคาะได้อยู่บ่นี่
พอได้ครับ ถ้าพอได้ก็จะพอเลย
เอาเคาะ3 ครั้ง
สาธุ
สาธุอธิษฐานอย่าง <laughs>
สาธุมีเรื่องอธิษฐานเนี่ย
ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไป
ขอทุกสิ่งทุกอย่าง
<laughs> เอามาจับให้แม่
สาธุ เอาแม่ตีบ้างไหมอ่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง ตลอดไป
เออครับ
สี่ครั้งสองขอ ให้ ทำมาค้าขายทำเจริญรุ่งเรือง
<laughs>
กิจการสิ่งใดก็ขอให้
ขอ
เจริญเจริญ
ขอครั้งที่สามขอให้ลูกชายสมหวัง
ขอครั้งที่สาม
<laughs>
ก็ ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าจง มีความรัก
มีความสุขสมหวัง
ความ สมหวังให้รักกันกลมเกลียวตลอดไป ขอสามอย่างแค่นี้แหละค่ะ
ก็
รักแล้วรักเลย รักแล้วรักเลยไม่ให้เปลี่ยนแปลงนะคะ FC คลิปนี้ขอลงไว้เพียงแค่นี้ค่ะ
สวัสดีครับ
FC ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
กลับบ้านแล้วเนาะ
กลับบ้านแม่ซื้ออะไรกิน บ้าน
ไปกลับไปซื้ออาหารกิน
ไปซื้อ
อร่อยอร่อยเนาะ
ใช่ครับ
ผลไม้เนาะ
เอาที่แม่สบายใจ
โอเค กลับไปซื้อช้อปปิ้งอ่ะ
อาหารเย็น
ไปซื้อแถวไหนนะ
ตลาดก็ได้แม่ไปแมคโครไหมแม่
โอเคโอเคโอเคอ่ะ